สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว วันนี้มาทำอะไร ผมจะไปสุ่มคอร์สครับ สิ่งที่ผมอยากได้อะคือคอร์สตากระพริบเนาะ แล้วก็จะมีคอร์สอะไรอีกที่มัน rare ๆหน่อยอะนั่นแหละอยากได้ที่สุดคือตากระพริบ ถามว่า ทำไมไม่เปิดไข่ มันมีไข่เก่าอยู่ด้วยนะครับ ก็ราคาพอๆมะละกอ แต่ไข่เก่าอ่ะ มันเปิดแล้วมันถ้าได้เกลือก็คือเกลือใช่ไหมอันเนี้ยมันยังได้กล่อง costume นะครับ ให้เราไปแลก หิน costume ได้เผื่อเป็นดวงอีกละลอกหนึ่งเนาะ ก็วันนี้มาใน 15 กล่อง ก็แลกได้ 10 ครั้งแหละ มันใช้ 15 ครั้งต่อ 1 คอร์สใช่ไหมผมมา 15 กล่องก็ได้ 150 อัน ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิธีไปยังไง วิธีรวมมะละกอรวมยังไง ขั้นแรก ให้เข้ากับมาที่นี่ที่ชายชุดดำครับ กดมาที่นี่นะ อยู่ที่พรน่ะ เมืองอื่นผมไม่แน่ใจแต่เอาที่พรน่ะ มาที่ชายชุดดำตัวนี้ครับ หัวแดงเนี่ยแว่นดำแล้วก็กดไป โอเค ไปกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคุยกับตัวนั้นเสร็จอะแล้วกดว่าใช่ แล้วมันจะเด้งเข้ามาตรงที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้นะ เมื่อเข้ามาแล้ว ก็ให้มาทางนี้ครับ เห็นปะ นี่ตัว Magician เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะบอกว่า รวมร่างใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมแกะกล่องมะละกอก่อนแล้วเดี๋ยวผมมารวมให้ดูเนาะ อ้าว ผมแกะกล่องมะละกอแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องรวมแล้วว่ามันมาให้ทั้งหมดเลย150อัน ว่ะ แต่ก่อนนะครับ มันจะมาเป็น10ชิ้น 10ชิ้น 10ชิ้น 10ชิ้นเงี้ย เราก็กดรวมร่างอะไรเงี้ย รวมร่างปึ๊บ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ รวมร่าง ไม่มีแล้วอะมันบอกว่าไม่มีไอเทมที่ใช้สำหรับการรวมเนาะ เดี๋ยวนี้ดี เดี๋ยวนี้ดี ไม่ต้องมารวม โอเค เมื่อเราแกะกล่องมะละกอมาแล้วใช่ไหม เราจะได้มะละกอมา นี่ เราจะได้มะละกอมาใช่ป่ะ แล้วเราจะได้อะไร นี่ครับ มาแรงโด XP Can ไปด้วยวิธีนี้แหละครับ ไปที่เกาะแมว กดอันนี้ไปมันก็จะไปที่เกาะแมวครับ โอเค ผมไม่ต้องกดให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะแมวเลย แค่ double click ตัวนี้ไป มันก็จะเด้งไปที่เกาะแมวเหมือนเรา warp เข้าเมืองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะแมวครับ แลกเปลี่ยนเชื้อไว15 อัน สุ่มรับไอเทม costume ไอเทมที่ถูกแลกเปลี่ยนด้านบนไม่รวมการถอนสัญญาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเค กดอีกทีนึงครับ เริ่มดำเนินการ ไป อันแรก ยังหลอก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  อ้าวมีคุณคิด อันแรกก็แคปเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดสัก 5 อันละ2เนาะ เฮ้ย ผมได้แค่10 อันดิ ไม่ใช่5 อัน เปิดสัก2ทีละ2 อันแล้วกัน โอเค ไปครับ แคปอีกแล้วว่า เฮ้ย แคปติดติดกันเลย ไม่ดีมั้งเพื่อน กด control คลิกขวา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ของโคตรเกลือครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเกลือ โอเค ไปต่อครับ ไป ไอ้ flower เป็นทานตะวัน ใช่ไหม โอ้โห แม่งเอ้ย โคตรช้ำใจเหมือนที่ผมทำในคลิปอัปเดตเลย ใครได้นี่โคตรช้ำ กลายเป็นผมได้ โอ้โห เวรจริงๆ แคปอีกแล้ว ส่องเลยครับ กดผิด กดผิดครับ โลกจัด control ชิค น่าจะพอไหวมั้ง ไปต่อเลย ต้องพูดพร่ำทำเพลง เฮ้ย แคปมารัวๆเลยอ่ะ ไม่มีอันอื่นเลยเหรอวัยรุ่น แมส อะไรอ่ะ โอ้โห แม่งซ้ำ โอ้โห เหลือกี่อันเนี่ย 4 ครั้งเองมั้งครับ ไป โอ้โห ช้ำจริงๆ แอคเซสซอรี่ กากแน่นอนอ่ะ ของใหม่นะ แต่ก็น่าจะ กากอยู่ แคป อะไรวะ อ่ะ ลอง โอ้โห ไอตัวเครื่องหมาย โอ้โห ทำไมผมได้แต่ของแบบกะโหลกกะลาจังวะ อีก2 ครั้งเองนะครับ ตากระพริบเราจะมาไหมเนี่ย อีก2 ครั้ง โอ้โห แม่ง เซ็งว่ะ อุตส่าห์ไม่มีคนแล้วเนี่ย แคปอีกแล้วว่า ครั้งสุดท้าย 3 2 1 ขอตากระพริบนะเพื่อน ขอตากระพริบ โอ้ย จบแล้ววีว่า แม่งได้แคป โอ้ อ้าว มีคนมาแล้ว ได้อะไรวะ ส่องหน่อยดิ ชีทแคทอีกแล้ว โอ้โห มึงซ้ำกัน3 อันเลย หยาบชิบหายเลย โอเค เดี๋ยวเราไปแลกกล่อง costume กันครับ โอเค จากที่เราเกลือนะครับ แบบเค็มจัดๆแบบเน่าสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวผมว่าผมแลกหมดแหละเนาะผมแลกหมดเลย ผมไม่เก็บอะไรไว้เลยแลกเปลี่ยนไปเลยชิดแฮท แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนผมแลกหมดเลยนะผมไม่เก็บอะไรเลยผมไม่อยากให้ตังค์พูดตรงๆราคาไม่ราคาช่างมันครับ โอเค เราได้กล่องมากี่กล่องดูดิ10กล่องนะครับ ที่จะแพงๆก็คือ จะมาช่วยเราได้ก็คือหิน Absorbent ที่ได้ส่วนบน ได้สัก2อันก็คุ้ม แต่ถ้าไม่ได้เลยก็จบ โอเค เรามาเปิดกล่อง ไอ้นี่กันเลยครับ เห็นปะมี HP Absorbent SP อะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็น่าจะพอไหวอยู่ โอเค เปิดต่อ ยังไม่เปิดเปิดนอกครับเปิดนอกก่อนนะเปิดสองดิเปิดสองแล้ว โอเค ครับเปิดเลยหนึ่ง ATK Stone Upper เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ขายได้ เฮ้ยเออเป็นเปอร์เซ็นต์พอขายได้ โอเคสองครับ SP Stone Middle อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเองไม่ใช่ดิ แม็ก SP บวก1%น่าจะดีมั้งเดี๋ยวไปเช็คราคากันเนาะสามครับ เชงละสี่ Recovery Stone Upper โอ้โหไม่เป็นนี่ไม่เป็น SP Absorbent โอเคผมก็ตรงนี้มั้งห้าครับ เชงสเตน ไม่รู้ราคาเดี๋ยวเราไปดูในตลาดเนาะหก Recovery Stone Lower เอออันนี้ผมอยากได้เออเดี๋ยวผมเอาไปใช้พอดีเลยเอออันนี้น่าจะพอมีราคาอยู่เออเท่าไหร่ผมนะต่อไปที่เจ็ดครับ ATK อันนี้กากเลยผมบอกเลยเนี้ยเฮ้ยไม่แน่นะ1% 7 8 SP Absorbent Stone Upper เฮ้ยก็พอได้อยู่นะเก้าครับ เชงอิง10อันสุดท้ายขอ SP แล้วกันเนาะสุดท้ายครับ3 2 1ไปโอ้แม่งปั๊ม ATK Stone ไม่ปั๊มเว้ยเฮ้ยแค่1%ว่ะนี่ Upper 2%เฮ้ยน่าจะพอได้อยู่นะโอเค เดี๋ยวกลับไปเช็คราคากันครับว่า คลิปเนี้ยเราจะรอดไหมเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่เมืองครับ อ่ะกลับมาเมืองแล้ว เดี๋ยวไล่เช็คทีละอันเลยนะ เดี๋ยวผมเช็คให้ อ่ะกดนี่ก่อน ATK เดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะกอให้เนาะอ่ะอันแรกครับ ATK Stone ปึ๊บ ATK Stone Middle ป่ะของผมอะ Upper อ่ะผมดู Upper นะ ATK Stone Upper เฮ้ย ได้อยู่นะ อ่ะผมตี 5M นะอ่ะจดไปก่อนนะครับ 5M จดไปก่อนเลย 5M อ่ะ 5M ATK 5M ต่อไป SP Stone ส่วน Middle นี่ผมเขาขายกัน6แต่ผมให้5นะอ่ะ SP Stone Middle 200,000 โอเคจดไว้ครับ 200K ต่อไปครับ เช้งลักเนาะ ฮะ ฮะ 10M 10M เลยเหรอ อ่ะผมตี 8M อ่ะ จะได้ไม่โดนภาษีอ่ะ 9M ก็ได้อ่ะผมตี 9M อ่ะ HP Absorbent นะ ผมตีเป็น 9M ก็ไม่น่าผมอยู่ดีไม่เป็นไรครับไปต่อ โอเคอันนี้น่าจะถูก ของผม lower จริงๆผม lower ใช่ไหม K lower 2M ครับอ่ะ 2M ต่อไป ATK Stone Needle ซ้ำป่าวะอ๋ออันนั้นมัน upper ATK S T O N E อ่ะ ก็ 900K อ่ะ เดี๋ยวผมรวมยอดให้ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะโอเคครับ ทั้งหมดนะครับ ผมรวมมาแล้วก็จะได้ 20.2M ซึ่งผมซื้อมะละกอไปก็ประมาณ 3.5 3.6 ก็ขาดทุน เอ้ยมะละกอประมาณ 4M อ่ะ ก็ขาดทุนครึ่งหนึ่ง ก็ขาดทุนแหละ แต่ก็ ยังพอขายได้ไม่ถึงกับขั้นที่แบบไม่ได้อะไรมาเลยเนาะ ส่วนคอร์สไม่ต้องไปพูดถึงครับ เหมือนมาตอนนี้มาเปิดหาหินอย่างเดียวเลย คอร์สไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนาะ มันไม่ได้แล้วอะ คอร์สมันของเกลือมาก โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนเพื่อนๆถูกใจหรือชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ และเราจะมีไลฟ์ทุกวันนะครับ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะครับ คำว่าทุกวันของผมคือวันที่ผมว่างนะ ส่วนวันไหนที่ผมไปทำงานก็เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปไว้ให้ดูบ้าง หรืออาจจะมีหยุดพักบ้างนะครับ สักวัน2วันเนาะ ส่วนวันนี้ก็ลากันไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับผม